Three, two, one.
คณะครุศาสตร์ เรียนเกี่ยวกับอะไร คณะครุศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์เป็นคณะที่ผลิตครู และพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งจะเรียนศาสตร์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับครูทั้งสิ้นตั้งแต่เนื้อหาที่จะนำไปสอน การนำข้อมูลความรู้ไปประยุกต์ใช้ การพัฒนาการศึกษาหรือการอบรมสั่งสอน จิตวิทยาการสอนวิธีการพัฒนามนุษย์ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งความรู้ทั้งหมดจะนำไปประยุกต์ใช้ในอาชีพครู เรียนจบแล้วเป็นอะไรได้บ้าง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครูผู้สอนในสาขาวิชาต่างๆ นักวิชาการศึกษาทำงานในหน่วยงานภาครัฐ หรือเอกชน อาชีพอิสระ เช่น นักวิจัยนักพัฒนาชุมชน